ใจเย็นๆค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีเสาร์วันหยุดของวันเสาร์เด้อค่ะพี่น้อง รอเวลาค่ะ นั่งเล่นกับสาวๆ รอเวลาไปซื้อของ วันนี้ป๊าป๊าจะพาไปซื้อของค่ะ ที่บิ๊กซี ซื้อของใช้สาวๆ แล้วค่ะ เบิดละ รอ โอ้โห เบิ่งสาวน้อยพี่น้อง ไม่เอาหม่ำมานอนกินเลยเหรอคะ โอ้โห เอาหม่ำมานอนกิน รอเวลาค่ะ รอเวลาไปซื้อของพี่น้องจ๋า 9 โมง 9 โมงก็ออกไปแล้วค่ะ วันหยุดค่ะพี่น้อง วันนี้วันหยุดก็เป็นวันของสาวๆ ค่ะ เป็นวันของสาวๆ เป็นวันของพี่เนเน่กับป๊าป๊า <laughs> ว่าจะพาไปเล่นของเล่น แวะเล่นของเล่นนำแป๊บหนึ่งก็เบิ่งสถานการณ์ก่อนพี่น้อง <laughs> ดูสถานการณ์ก่อน ว่าสาวน้อยจะงอแงหรือเปล่า <laughs> ใกล้ละ ใกล้ 9 โมงแล้วค่ะ ถึงบิ๊กซีแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่ เอาว่าไปไหนว่ามานี่ ว่า ถึงบิ๊กซีแล้วค่ะ ซื้อของแล้วค่ะ โนวาก็วิ่งไปหาป๊าป๊าอยู่นู่น มาทางนี้ลูก ซื้อไม่เยอะค่ะ มื้อนี้ซื้อบ่เยอะ ซื้อนิดๆ ไม่ได้ซื้อหลายค่ะ มื้อนี้ ไปเลือกซื้อของก่อนเด้อค่ะ พี่น้องจ๋า ป๊าป๊าอยู่ไหนไม่รู้ เดี๋ยวเอาน้ำยารีดผ้าก่อนค่ะ น้ำยารีดผ้าเราหมด เอาว่าไปใส่รถให้แม่หน่อย น้ำยารีดผ้าเบิดค่ะพี่น้องจ๋า เอาน้ำยารีดผ้าก่อน เอาว่าค่ะ ไปใส่รถให้แม่ เอาอีกอันหนึ่ง นี่น้ำยารีดผ้า นั่นไงป๊าป๊าน่ะ นั่นไง นี่ค่ะ นี่จ้าพี่น้อง น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำยารีดผ้า น้ำยาซักผ้าเด็ก อ่ะ ไปต่อค่ะ ใช่ เพื่อของเราว่า ใช่ อ่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ <laughs> มาอยู่ตรงล็อกเพิดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาดูเพิดก่อน ดูเพิดไว้ให้สาวน้อยก่อน นี่แหละ กลับหนองคายไปนี่แหละ จะเอาเลิกเพิดแล้วพี่น้อง ให้แม่ยายสายทองเอาเลิกเพิดกับเลิกขวดนมก่อน เพิ่นเบิ่ง เพิ่นเบิ่ง แหม เออ ไหนเพิดว่าไหน ไหนเพิดของว่า อันไหนคะ เอาเป็นกล่องเหรอ โอเค เป็นกล่องก็ได้ กล่องหนึ่งก่อน
ไม่ว่าเป็นมูก
โอ้ ไม่มี ไม่มีมูกลูก อ่ะ เช็ดเช็ด เออ เอาปิดไว้ ปิดหมวกไว้เหมือนเดิม เอาสรุปแล้วเอาเป็นกล่องไปพี่น้องค่ะ ยี่ห้อเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นกล่องนะ
ตัวไปนะ
กัน มาเลือกมาซื้อมาม่าก่อนค่ะพี่น้อง เอามาม่าไปไว้ ติดไว้สักห่อก่อน สักห่อใหญ่ก่อน อยู่บ้านเบิดแล้ว เอาไวๆ อยู่ไหนลูก ไวๆ ไม่เห็นเลยอะ อยู่ทางนี้หรือเปล่า มาทางนี้พี่เน่ พี่เน่มา พี่เน่มาเลือกเองนะ มาม่า มาม่าห่อสีเหลือง โอ้ แม่เลย มาทางนี้ มาทางนี้ ยำยำช้างน้อยเหรอ นี่พี่เน่ พี่เน่หยิบอันนี้ไปอันหนึ่ง ใช่ ใช่ เอาไปใส่รถ ใส่รถค่ะ เออ เออ ช่วยกัน ช่วยกัน มาม่าพี่น้องค่ะ มาม่าหมด โอเค ไปต่อค่ะพี่น้อง นี่โพยค่ะ <laughs> เอานมเปรี้ยวก่อนพี่น้อง ทีนี้ก็มาเอานมเปรี้ยวไปติดบ้านไว้ก่อน เพราะว่าเวลาสาวๆ อึแข็งอะพี่น้องคะ ก็จะได้อึง่ายๆ เนาะ สาวน้อยน้องโนวามักอึแข็งค่ะ กินนมเปรี้ยวก็ออกเลย เอาอันไหนดี อันใหญ่ไหม โอ้ ใหญ่ไปค่ะ นี่ อันใหญ่นี่ดีกว่า แพ็คใหญ่ ไปใส่รถค่ะ แล้วก็ อีกแพ็คหนึ่ง อันเล็ก โอเค ใส่รถค่ะ ใส่รถค่ะ โอ้ เบิ่งดูพี่น้อง ว่าซื้อหน่อยๆ ว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เยอะเหมือนเดิมค่ะ สุดท้ายก็เยอะเหมือนเดิม ว่าซื้อนิดเดียวนะเนี่ย โอ้โห แล้วนี่เยอะเลยใช่ไหมคะ อ่ะ พี่ได้เลือกสบู่อยู่พี่น้อง นางเลือกสบู่อาบน้ำของนาง นางเลือกครีมอาบน้ำของนางเอง น้องอยู่ไหนอะว่า อ๋อ เอาไปใส่รถเหรอ โอเค เฮดี ลองเบิง เบิงคำว่าซื้อนิดเดียว ไม่มีอยู่จริง ดูคำว่าซื้อนิดเดียวไม่มีอยู่จริงค่ะ โอ้ ตายตาย <laughs> อ่ะ ไป แม่ดูว่าแม่จะเอาขนมอะไรดี อันคุณครูบอกอันให้ซื้อขนม วันพุธให้ซื้อขนมมัน ซื้อน้ำ ซื้อขนม ซื้อผลไม้ ไปเลี้ยงฉลองอันสอบเสร็จว่าซั่นพี่น้อง วันพุธ ใดๆก็มาบิ๊กซีแล้วแม่ก็เลยซื้อไปเลยค่ะ หาเลือกขนมแป๊บหนึ่งก่อน เออ แม่ให้ได้เลือกเลย ขนมไก่ย่างเหรอ อ่ะ ดึงออกมา
อันนี้มันจะกินก่อนที่บ้าน
อ่ะ ดึงออกมา ดึงออกมา แล้วก็เอาอันไหนอีก อ่ะ ยก ยก <laughs> ยกได้ไหม มาแม่ยก
แม่เอาอันนี้ไปกินด้วยที่บ้านได้ไหมแม่
ต้องเอาไปที่โรงเรียนด้วย อ่ะ คนละห่อ ไก่ย่างว่าซั่น <laughs> โอ้ย นะ โอ้ ตลกมากเลย กำลังเลือกของเล่นอยู่พี่น้อง มาทีไรไม่เคยพ้นล็อกนี้สักที มายามใดต้องล็อกนี้ยามนั้น จระเข้กัดในนี้เหรอคะ เอาว่าเอาจระเข้เหรอ ฮะ อ๋อ สีแดง มาสีแดง โอเค ว่าเอาจระเข้ แล้วนี่เอาอันไหนลูก ว้า กัด โอ้ย กัดมือเลย ว้าว งอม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  ดูเหงื่อเต็มหัวเลยโนว่า โนว่าร้อนเหรอลูก ร้อนเหรอเอิร์ด พี่เนได้หรือยัง แม่นั่งเซาเมื่อยก่อนพี่น้อง เมื่อย ลูกเลือกของเล่นอยู่ เอานี้เหรอ
ใช่ เอาอมยิ้ม
อ๋อ เดี๋ยวก็ปวดฟันนะ อมยิ้มน่ะ กินเยอะแล้วอะ
กาแฟค่ะแม่
เออ เอาอันใหม่เหรอลูก ว่าได้ยังว่าน่ะ ปืนเหรอ โอ้ ปืนที่บ้านเราก็มีนะแบบเนี้ย ฮะ ปืนที่บ้านเราก็มี ไปแล้วพี่น้องค่ะ พอแล้วกลับบ้านแล้วค่ะ คิดตังค์กลับบ้านกัน คุณ น้องไงป๊าป๊าเข็นรถไปแล้วหนุน ไปตามป๊าป๊าไปเร็ว ไปตามไป แล่นไปเอานมนำป๊าป๊ามาใส่รถพี่น้อง <laughs> มา มาเอามาใส่รถแล้ว จะได้พากลับแล้ว โอ้ยเก่งจัง โอ้ระวังนมเละ โอ้ยเต็มรถเลยพี่น้อง อ่ะไปไป